จริงๆแล้ววันนี้มีความหมายสำคัญมาก ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เดิมที ถ้า ไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงเมื่อคืนเนี่ย ผมเชื่อว่า เราก็อาจจะไม่ได้ มีบรรยากาศแบบนี้ เพราะพวกเราอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่า เข้าใจตัวเอง และในขณะเดียวกันก็เข้าใจหลายๆส่วนด้วยว่า เราสู้มา180กว่าวัน แต่เหตุไฉนบางส่วนถึงนิ่งเฉย แต่บางส่วนก็เลือกที่จะยืนตรงกันข้ามกับเรา หรือบางส่วนก็ติดเรื่องเล็กเรื่องน้อย แล้วก็ไม่สนใจการเคลื่อนไหวของเรา เราอยู่ในจุดที่อาจจะเรียกได้ว่า เรามองเห็นธาตุแท้ของสังคมไทยเกือบจะรอบด้านแล้ว ว่าจริงๆแล้วประเทศนี้ ที่มันพัฒนาช้าเหลือเกินก็เพราะ คนในสังคมส่วนใหญ่ขาดความกล้าหาญโดยเฉพาะความกล้าหาญทางจริยธรรมใช่ไหมครับพี่น้องที่รัก หลายท่านคงได้ยินแถลงการ จาก5แกนนำเมื่อช่วงสายของวันนี้ ผมขออนุญาตขยายความเพิ่มเติมโดยเฉพาะ วาทกรรมจากแถลงการนอกจากจะพูดถึงสงครามครั้งสุดท้าย แล้วก็มีการ พูดถึงม้วนเดียวจบ ซึ่งเข้าใจว่าเป็นลุงจำลองศรีเมืองเป็นคนพูดในประเด็นนี้ ผมอยากจะบอกพี่น้องว่า เหตุที่ต้องใช้คำคำนี้ มันมีความหมายมากมายเหลือเกินว่า ทำไมเราต้องอธิบายสถานการณ์ที่สู้มากว่า6 เดือนว่าเป็นสงคราม โดยความรู้สึกและจุดยืนทางการเมืองของผม ผมเกลียดที่สุดเวลาเราพูดคำว่าสงคราม เพราะเนื้อในของสงครามเต็มไปด้วยความรุนแรง บาดเจ็บ ล้มตายใช่ไหมครับพี่น้องที่รัก ไม่มีใครปรารถนาสงคราม และถ้าไปเปิดประวัติศาสตร์ว่าด้วยสงคราม ในมนุษยชาติไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่สอง สงครามศาสนา หรือสงครามอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราย้อนไปอ่านประวัติศาสตร์ดูเราจะพบว่า เป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผลเอาเสียเลย เวลาถ้าต้องทำสงครามกันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายแพ้หรือฝ่ายชนะก็ตาม แต่พี่น้องก็ย่อมทราบดีว่า เวลาต้องประกาศสงคราม แม้จะถูกมองว่าไม่มีเหตุผลจากอีกฝ่ายก็ตาม แต่ฝ่ายที่ประกาศสงครามมักมีเหตุผลเสมอใช่ไหมครับพี่น้องที่รัก เหตุผลในการประกาศสงครามของคนชื่อทักษิณชินวัตรและบริวารในขณะนี้ เพื่อรักษาชีวิต เพื่อรักษาอำนาจและผลประโยชน์ของพวกเขา แต่ว่าเหตุผลในการเข้าสู่สงครามของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยซึ่งแม้รังเกียจสงครามแต่ถูกลากเข้าสู่สงคราม เรายอมทำสงครามเพื่อสร้างสันติภาพใช่ไหมครับพี่น้องที่รัก นี่เป็นเหตุผล แล้วอยากจะบอกทุกส่วนว่า มีเหตุผลที่พันธมิตรแพ้ไม่ได้ในสงครามครั้งนี้มากมายเหลือเกิน ใครจะมองพันธมิตรจากจุดยืนแบบใดก็ตาม จากอคติบ้าง ข้อมูลที่ไม่รอบด้านบ้าง จากความเชื่อที่ผิดๆบ้างก็ตาม หรือจากทัศนะ ที่ไม่เป็นธรรมกับบางส่วนก็แล้วแต่ แต่ไม่มีใครปฏิเสธเลยว่า6 เดือนของพวกเรามีหลายส่วนในสังคมนี้ได้ประโยชน์และใช้ประโยชน์จากการเคลื่อนไหวของพวกเราทั้งนั้นใช่ไหมครับพี่น้องที่รัก คุณูปการมหาศาลของพวกเราเป็นวัคซีน ชนิดพิเศษ คุ้มกลาให้ผู้นำเหล่าทัพทั้ง4เหล่าทัพ ได้มีอำนาจและอิสระพอที่จะโยกย้ายใครก็ได้ไปประจำการหน่วยไหนกรมไหนกองไหนใช่ไหมครับพี่น้องที่รัก มีอำนาจต่อรองอย่างล้นหลามทั้งรัฐบาลสมัครสุนทรเวชในฐานะนายกและรมว.กลาโหม นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ในฐานะนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีอำนาจพิเศษถึงขนาดว่าการเมืองไม่กล้าแทรกแซงเหล่าทัพ นั่นเพราะว่า มีพันธมิตรเคลื่อนไหวอยู่ทำให้กองทัพมีวัคซีนมีเกราะกำบังจากการเคลื่อนไหวของเราโดยปริยายกองทัพต้องขอบคุณพวกเราด้วยซ้ำไปพี่น้องที่รัก ศาลก็เช่นกัน ตุลาการพิวัตร ภายใต้ดำรัสของพระองค์ท่าน เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2549 ถ้าวันนี้ไม่มีพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนั่งอยู่ตรงนี้ 4 ต่อ 5 ของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เกือบจะทำให้คุณทักษิณเปลี่ยนจากโจรเป็นพระเอกพี่น้องจำได้ใช่ไหมครับ เราชนะแค่เสียงเดียวพี่น้องครับ แล้วเราก็เห็นอิทธิฤทธิ์ของคุณทักษิณว่า แทรกแซงได้ทุกองค์กรในประเทศนี้แม้แต่ตุลาการก็แทรกแซงและแทรกซื้อมาบ้างแล้วใช่ไหมครับพี่น้องที่รัก ประชาชนที่พี่พิภพพูด จะอยู่ตรงไหนถ้าพันธมิตรต้องแพ้สงครามครั้งนี้ ประชาชนจะเปลี่ยนเป็นพนักงานบริษัทกันเกือบหมด จะเป็นเพียงผู้บริโภคที่ว่านอนสอนง่าย จะเป็นเพียงพลเมืองที่เอะอะก็เลือกตั้งเลือกตั้งเอาผลการเลือกตั้งตัดสินผิดถูก แสนเชื่อง จะเป็นพลเมืองที่ รอรับส่วนบุญ แล้วบริโภคนโยบายที่คุณทักษิณยัดเยียดและหยิบยื่นให้เท่านั้นเองเหมือนที่เกิดขึ้นกับนโยบายประชานิยม ไม่ใช่พลเมืองในความหมายของระบอบประชาธิปไตยที่คิดเองทำเองและพึ่งตัวเองได้นี่เป็นเหตุผลถึงประชาชนอย่างพวกเราแพ้ไม่ได้ในสงครามครั้งนี้ครับพี่น้องที่รัก และที่มากกว่านั้น ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผมเชื่อเหลือเกินว่า ถ้าพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยแพ้ การเผชิญหน้าระหว่างระบอบทักษิณ ต่อให้ไม่มีพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยอยู่ตรงนี้ก็ตาม เขาไม่มีวันหยุดทำสงครามใช่ไหมครับพี่น้องที่รักไม่มีวันหยุด วันนี้ทักษิณชินวัตรมองข้ามช็อตไปแล้ว จักรภพเพ็ญแขถึงใช้คำว่าเจ้าของพันธมิตร เขาบอกแล้วว่าวันนี้เขาต้องทำสงครามกับเจ้าของพันธมิตร หมายความว่าพันธมิตรมีเจ้าของใช่ไหมครับ เขาหมายถึงใครพี่น้องทราบดี ศาลเสวนาก็ตามนักสันติวิธีก็ตามผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองก็ตาม คิดได้แค่ว่าถอยคนละก้าว ถอยคนละก้าวจะหยุดสงครามกลางเมือง ไม่จริงครับพี่น้องที่รักเพราะถ้าพันธมิตรกลับวันนี้พรุ่งนี้ ทักษิณไม่หยุดใช่ไหมครับพี่น้องที่รักไม่มีวันหยุดด้วย เพราะศัตรูของคุณทักษิณประกาศครั้งแล้วครั้งเล่าว่า เป็นชนชั้นสูงบ้าง เป็นผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญบ้าง เป้านั้นไม่เคยเปลี่ยนสำหรับระบอบทักษิณ วันนี้ลิ้วล้อถึงประกาศว่า ถ้าต้องแยกประเทศก็ยอมแยกเพื่อให้ทักษิณได้กลับมายิ่งใหญ่พี่น้องยอมเลยครับพี่น้องที่รัก เขาประกาศแล้ว ผมถึงบอกว่า ช่วยบอกต่อๆกันไปถึงคนที่สถาปนาตัวเองเป็นพลังเงียบ พลังเงียบในยามที่มีสงครามถ้ายังเงียบอยู่ก็ไม่มีพลังโดยตัวมันเองอยู่แล้วล่ะ ช่วยให้ความเงียบงันกลายเป็นพลังที่สร้างสรรค์ได้ไหม คนที่อ้างตัวว่าเป็นกลางทั้งหลาย ถ้าสมมุติว่าวันนี้ ถ้าพันธมิตรชนะ เราจะรักษาระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เราจะรักษาทรัพยากรของชาติบ้านเมือง เราจะรักษา ประเทศไทยไว้ให้ลูกหลาน ถ้าพันธมิตรชนะผมไม่เห็นว่า5แกนนำจะสมประโยชน์ตรงไหนใช่ไหมครับพี่น้องที่รัก ต่อให้ชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดยังไงก็ตามก็ยังต้องขึ้นลงขึ้นศาลในคดีที่เราตกเป็นผู้ต้องหา เครือผู้จัดการ ASTV ก็ยังต้องเผชิญชะตากรรมขวากหนามอีกมากมาย ไม่เห็นมีใครได้ประโยชน์จากชัยชนะของพวกเราเว้นเสียแต่ว่าส่วนรวมและลูกหลานของเราเท่านั้นใช่ไหมครับพี่น้องที่รัก ในขณะเดียวกัน ถ้าเกมเปลี่ยนเป็นฝ่ายคุณทักษิณชนะ ราชบัลลังก์ถูกคุกคาม ทหารเป็นหุ่นยนต์ ศาลเป็นเพียงพิธีกรรม และประชาชนเป็นเพียง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่แสนเชื่องและว่านอนสอนง่ายพี่น้องยอมให้เราแพ้ได้หรือครับพี่น้องที่รัก